ครับผม สวัสดีนะครับ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ หรือน้องเอิร์ธ น้องเอิร์ธจะขึ้นศรีนวล <laughs> ขึ้นได้แล้วนะครับผม น้องเอิร์ธจะพาไปไหน อะ ไปอาบน้ำนะครับผมไปอาบน้ำกันนะครับ ออกเดินไปอาบน้ำนะครับ ก็ระยะทางก็ โอ้ไกลพอสมควรนะครับ เอาอ้อยอ้อยด้านนั้นเอาควานจะเอาอยู่หรือเปล่า ไป <laughs> อ้าว ไปไปไปให้ถือไปกินด้วย ถือไปกินตามทางนะครับ อ้อยอ้อยอ้อยคั้นน้ำอย่างดีนะครับ เก็บเอาเก็บเอาถือไป ไปอาบน้ำกัน เราไม่ได้อาบตรงนี้นะครับ แถวนี้ก็มีน้ำแต่ว่าคือ เราจะพาสีนวลออกเดินด้วยนะครับ แม่แม่หลายท่านบอกว่าพาสีนวลออกเดินน้อยนะครับ ผมวันนี้ก็ พาออกเดินแล้วนะครับแม่แม่นะครับผม เราจะพาไปหาเพื่อนๆกันนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็รอลุ้นนะครับ ว่าจะได้เจอหาเพื่อนเชือกไหนบ้างนะครับผม หลักที่นู่นเราก็มีนะครับ หลักเราก็มีเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยววันไหนที่เหมือนอากาศ ฟ้าฝนจะไม่ตกเนาะเดี๋ยวจะพาไปนอนกับเพื่อนๆนะ บรรยากาศ ยามเย็นนะครับที่บ้านทลาดของเรานะก็ น้ำนี่ติดหมู่บ้านเลยนะครับผม คือ ถ้าพัฒนาได้เนาะก็ พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งละ บ้านทลาดก็อยู่ ไม่ไกลจากสนามบินนี่ก็19กิโลนะครับ โอ้ยบอกไปยังไกลเลยนะครับผม <laughs> สนามบิน <laughs> นะครับผมอันนี้คือ ความฝันของหมู่บ้านเราเหมือนกันนะครับ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราไปข้างหน้าก็แล้วกันนะครับแม่แม่ รอตรงด้านหน้าเนาะ จะวิ่งนะครับ <laughs> เพราะว่าดูเดินเหมือนช้านะครับ แต่ว่าก็ไม่ช้า โอ้คนอ้วนคนอ้วนไปไหนเนาะคนอ้วน <laughs> เดี๋ยวสร้าง โอ้ คนอ้วนสิเปียวสร้างแล้วว่าสัน เดี๋ยวเราไปด้านหน้านะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ โอ้โห ย่างถ่านี้เมื่อยเหรอ เดินเร็วมากนะครับผม เหมือนกับถูกกลิ่นเพื่อนๆเนาะ อ๋อ เดี๋ยวแปรงมาบ่นี่ โอ้ ลืมแปรง <laughs> สงสัยจะไม่ได้ถูนะครับ คงจะได้อาบเฉยๆนะครับผม เพราะว่าผมเดินมา ผมไม่ได้ขึ้นรถมาด้วยนะฮะ ครับ ก็พาศรีนวลเดินออกกำลังกายด้วยนะครับผม ไปอาบน้ำ ไปดื่มน้ำนะครับ ไปหาเจอกับเพื่อนๆ <laughs> ไปพบเจอกับเพื่อนๆนะครับผม โอ้ หอบเลย <laughs> นี่บรรยากาศ บรรยากาศสวยๆ นี่ ฝนตกตั้งแต่วันสองสามวันที่แล้วนะครับ น้ำยังไม่แห้งจากถนนเลย ตกหนักพอสมควร โอ้โห น้องเอิร์ธเหยียบคันเร่งอีกแล้ว โอ้ ล้อน้อย เดินเร็วมาก ต้องได้วิ่งตามนะครับ หอบเลย ไปไป เร็วมากนะครับผม ตอนนี้ก็ ถึงเพื่อนๆแล้วนะครับผม ใกล้จะถึงเพื่อนๆแล้ว แต่ว่าตรงนี้มีกี่เชือกนะครับ ที่เห็นอยู่ นี่คือโมเบลนะครับโมเบล เชือกตั้งหน้า ฝั่งนี้แม่แก้วนะครับแม่แก้ว หลักอยู่ตรงนี้ โอ้โหเจอผู้บ่าวด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> ผู้บ่าวก็มาอาบน้ำ เจอบัวทองนะครับ บัวทองขึ้นมาจากน้ำแล้วนะครับผม แม่มูลนะครับแม่มูลตามหลังมา เห็นอยู่นู้นนะครับผม โอ้ขาอาบเสร็จกันแล้วนะครับผม น่าจะมีอีกนะครับด้านล่างเพราะว่ามีคน ยืนอยู่ ส่วนด้านนี้เข้าหลักแล้วก็จะเป็น แม่พีเดียวนะครับ หลักของศรีนวลอยู่นู่นนะฮะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นปูเป้นะครับแล้วก็เชือกในน้อย อยู่สองเชือกนะโอ้โห อะไรเนาะนี่ ทวีโชคนะครับทวีโชคกับ น้ำทิพย์ ใช่หรือเปล่า <laughs> ผมก็ลืมชื่อช้างเหมือนกันนะ ครับเสร็จแล้วนะฮะ ของทวีโชค พี่น้ำทิพย์นะครับ เอา โอ้ยมึงเศร้าละตีมึงเอาให้มันเก่งแล้วแต่ ฮะ โอ้ โหมาใหญ่ไหม โอ้ นี่นะครับ เห็นมา ที่อาบน้ำโอ้ เป็นท่าทรายอย่างดีนะครับผม คือ ขึ้นมานี่ไม่มีดินติดเลย ปล่อยให้ลงเลย ปล่อยให้น้องเอิร์ธดูว่าจะควบคุมศรีนวลได้หรือเปล่า โอ้ <laughs> ดู <laughs> เล่นน้ำแห้งแต่ละ <laughs> ล่องมาวะเนาะเนี่ยเนาะ อ้าว เดี๋ยวกันซ้ำนั่นแหละ <laughs> กินน้ำนะครับดื่มน้ำโอ้ เอา กินน้ำเดี๋ยวให้กินน้ำก่อน ถอย ถอย ไปยัง ถอย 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 กินน้ำนะครับผม อ้าว เอา หิมะตัวน้อย อู้ ทางไหนนอน ทางบุญ อู้ คือไห้เด้อ ทางบุญ <laughs> ไป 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 แม่แก้วนะครับ วันนี้เจอหลายเชือกเลย โอ้ นะครับผม ถอย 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 จมลง จมลง จมลงแม่ จม อู้ ปลาหยัง ปลาตองกายคือขึ้นหลายแท้ เออ จมลง จมลง อันนี้แม่แก้วนะครับ อาบน้ำพร้อมกันกับแม่แก้ววันนี้นะครับผม อ่ะ ขึ้นแล้ว อาบท่อแล้วบ่ อาบเสร็จแล้ว <laughs> อาบเสร็จแล้วนะครับ แป๊บเดียว ดูแม่แก้ว แม่แก้วก็ไม่ยอมนอนอาบ <laughs> สิกลับแล้ว <laughs> อ่ะ โอ้ย ย่านเปียกน้ำแล้ววันนี้ อ่ะ กลับแล้วนะครับผม ก็เดินออกกำลังกาย มาดื่มน้ำอาบน้ำนะครับผม โอ้ <laughs> โอ้ ขึ้นหมอ ขึ้นหมอ ขึ้นหมอสูงสูง ครับ เสร็จก็จะเดินกลับนะครับผม ก็ไปกลับก็ประมาณกิโลกว่าๆ นะครับ กิโลกว่าๆ ก็ไม่ไกลนะฮะ